สวัสดีครับผมเด็กชายนรัตถพล เกื้อเม่งวันนี้จะมารีวิวอะไร ไม่ให้เห็น แต่เห็นแล้วก็คือไม้ระนาดเอกนั่นเอง ไม้ระนาดเอกนวมแต่ว่ามีความแข็งอยู่นะครับ นี่นะครับ ไม้ก็จะประมาณนี้ความยาว น่าจะเท่ากับไม้ปกติ เสียงอาบน้ำเสียงแอร์เสียงทีวีขออภัยแล้วกันนะครับ แล้วก็ อันนี้คือแบบไม้ระนาดนะครับ คือไม้ระนาดอะไร ความแข็งก็จะดังประมาณนี้เดี๋ยวผมลองตีซอนตวนก่อน นะถ้าว่าตีคู่ แต่ถ้าว่ากรอบ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไม้เนี่ยมันจะน้ำหนักเบาไม่ค่อยหนักมาก เนี่ยเราจับแบบนี้นะครับวิธีการจับก็ ผมเมื่อก่อนนะ ใช่ไหมล่ะ ตีแบบนี้ ใช้ นี้เมื่อก่อน แล้วตะกั่วก็เพี้ยนรางระนาด เปรียบเสมือนได้เลยกับตอนนี้กับตอนนั้น ผมเพิ่งรู้ว่าต้องใช้ อาจจะจริงใช้น้ำมันมาเกาะได้นะแต่ผมมีอันนั้นผมว่าผมจะทิ้งแล้วมันมีนิดนึงมันนานแล้วไม่อยากใช้ยังไงก็เอามาใช้เช็ดระนาดก็ได้นะครับ เห็นแล้วไม้เนี่ยผมก็ใช้นะเป็นไม้แข็งอันนี้มันหลุดนะมันเป็นดินน้ำมัน นะครับ และระนาดที่ผม บอกว่าผมทำอย่างไรดูภาพ เอาไม่ต้องดูก็ได้ปิด อะไรจริงๆมันไม่ขึ้นภาพให้เพราะผมไม่ได้ถ่ายนี่ผมทำกับสิ่งนี้ ตะกั่วดินน้ำมันของแท้นะครับตะกั่วดินน้ำมัน ดูนะครับเนี่ยผมติด และใช้แอปวัดเสียงใดๆแบบนั้นเองนะครับ แอปดนตรีไทยนะผมก็จะวัด แต่ถ้าสมมุตินะผมเอาตัวซอน มันดังแบบนี้ผมก็ดึงออก อย่างเงี้ย ครับ แล้วไม้ระนาดเนี่ยความยาวก็จะประมาณนี้นะครับเวลาตีสะบัด สะบัดง่ายและสำหรับผม โอ้สะดวกเลย เนี่ยเวลา ไม้จะมันเกินนะผมชอบเลยแต่ว่าตรงๆคือเราต้องฝึกแบบนี้เลย ซอนตีคู่ซอนไอตีซอนซอนที่แปด โอเคนะครับการรีวิวก็มีเท่านี้ ค่อยเจอกันใหม่ เดี๋ยวผมค่อยตีเพลงให้ทุกคนฟังถ้าว่าใครอยากฟังเพลงอะไรก็ตามนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ